มานำเสนอ อี พี สองนะ สแกมเมอร์หลอก จากซีเรียหรือสหรัฐอเมริกาครับผม หลอกนะ มาเจอกับราชบุรีลวงครับผมจะเป็นยังไงต่อครับผมอ่าเริ่มต้นขึ้นมาเลยสวัสดีที่รักคุณเป็นอย่างไรบ้างเราก็บอกสบายดีฉันคิดถึงคุณมากที่รักอะไรจะปานนั้นเราก็บอก ก็รีบมานะประเทศไทยยินดีต้อนรับสู่ดินแดนขวานทองนี่เอารูปหล่อๆเลยโชว์เลยนะนี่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 รูปหล่อๆโชว์เลยนะว้าขอบคุณมากที่รักก็บอกแหม ที่นู่นกี่โมงแล้วน้องสาวอ๋อตีหนึ่งสิบห้าตามเวลาซีเรียที่นั่นกี่โมงแล้วอ๋อเหรอประเทศไทยตีห้าสิบห้าคนไทยตื่นหุงข้าวเตรียมใส่บาตร ทำบุญกันแล้ว ทำงาน ดึกขนาดนี้คนซีเรียไม่หลับไม่นอนหรือเราถามว่า นี่ เขาบอกว่า ทำอาหารเก่งมากเฮ้ยกูงงอะทำอาหารเก่งมากอ้าวทำอาหารเก่งมากทำได้แค่กินครับฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะทำอาหารอร่อยให้ คุณเมื่อฉันมาประเทศไทยจะรอกินแล้วก็หัวเราะเห็นไหม <laughs> อาหารโปรดของคุณคืออะไร ตอบแบบไม่สนใจใครเลยปลาร้าสับ <laughs> วันนี้คุณทำงานไหมที่รักโอ้ทำทุกวันครับไม่มีวันหยุดขยันฮ่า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 เวลาทำงานของคุณคือเมื่อไหร่ หกโมงถึงสิบแปดนาฬิกาโอเคที่รักอ๋อเราก็ตอบสติกเกอร์โอเค ฉันต้องพักผ่อนแล้วที่รักโอ้ฝันดีว่าไปนี่คือวันที่สองนะนี่นะสแกมเมอร์หลอกมาเจอ ราชบุรีลวง เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะเหนือว่าใคร อ่ะอยากก็ลองดูลองดู ติดตามตอนต่อไปนะเพื่อน เอฟ ซี ทั้งหลาย ดูเนี่ย อันนี้มันใหม่สดๆร้อนๆนะไม่ใช่ไปก๊อปปี้ใครมานี่นี่ของผมโดยเฉพาะเลยนะนี่สแกมเมอร์เพิ่งมาหลอกผมเนี่ยเมื่อวานเนี้ยแต่วันนี้วันที่สองแล้ว เดี๋ยวดูต่อไปจุดจบจะเป็นยังไงสวยงามหรือว่า งามไส้ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้นะเอาไว้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคน เผื่อใครจะหลงคารมอะไรขึ้นมาก็คิดดีๆคิดกันดีๆ ถ้าเราไม่โลภโมโทสันสักอย่างเราจะไม่ เราจะไม่อยากได้ของใครสักอย่างเราจะเป็นคนโลภไม่โลภโมโทสันผมมั่นใจทุกคนต้องผ่านไปได้ คอยดูผม ว่าผมจะผ่านได้ไหม กับคำหวานๆคำลวงๆผมก็ลวงลวงคำหวานไปเหมือนกัน เอาให้สแกมเมอร์ได้ปวดหัวเลย อย่าไปคิดอะไรมากมาย ทำแค่หนุกหนานทำมาเพื่อ ถ่ายทอดให้คนรู้บางคนเขาอาจจะไม่รู้อ่าจะได้รู้ว่าเออมันเป็นยังไงแก๊งนี้มายังไงมาสภาพแบบไหน โอเคนะครับผมคลิปนี้แค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านเข้ามาชม กด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยก็ได้ยังไงก็ได้แล้วแต่คุณแล้วกันยังไงก็แล้วแต่คุณนะ ถ้าคุณมาดูดูจบอ่ะคุณก็ได้ความรู้ถ้าคุณไม่ดูจบก็แล้วแต่คุณ ผมก็ไม่ว่าคุณหรอกไม่มีห้ามใคร ใครอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ผ่านไปแค่นี้ โอเคครับผมสวัสดีครับผมทุกท่านสมาชิก เอฟ ซี ทุกคน บายบายปูนปูน